เกมเดิมใน part ที่ 3 แล้วนะครับ เกม Tinkertown ใช่ ถึงยังจะไม่มีเมืองแต่เราก็เรียก town อันนี้บ้านนกเอาไว้ตรงนี้ บ้านนกเอาไว้ทำอะไรไม่รู้ แต่งสวยๆมั้ง โอเค red berry ตอนนี้เราจะ craft ที่นอน ไม่ craft ผ้าก่อน สายสลิง จัดมา แล้วก็ craft ผ้าก๊อซ2ผืน เราจะ craft ที่นอน wooden bed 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 อะไรล่ะ ที่นอนก็จะไปนอนตรงนี้แล้วกัน นอน save อ๋อ save อย่างเดียว มิน่าคราวที่แล้วกดออกมันไอ้ทุกอย่างมันหายที่แท้เรายังไม่ได้ save เราต้อง save ตรงนี้ ติ๊งติ๊งโอเค ก็จำไม่ได้ไง โต๊ะสารเคมีครับได้แล้ว จัดมาดิ จัดมาดิครับ ตั้งตรงนี้ดีกว่า โอเค ครับอะไรกับมันได้บ้าง นี่คืออะไรหม้อผสมยา นู่นนี่นั่น จัดมา นี่คืออะไร ตะเกียง เฮ้ย มี potion ด้วยว่ะ อันนี้คือ torch green สีเขียว มันต้องสวยไงไง นี่ไง โอ้โห เทพ สวย ดูเหมือนแบบโคตรมนต์ขลัง ติดตรงไหนได้บ้างวะ ติดตรงนี้ดีกว่า อ้าว อ้าว ติดตรงไหนได้บ้างอ่ะ ไม่เห็นติดได้เลย ว่าบอ อ้าว วางพื้น โอ้ ว่าบอ หม้อนี้เราคราฟแล้ว เราเอาหม้อ เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่หม้อ หรือเป็นหม้อวะ เอาไว้ตรงนี้ อ๋อ เป็นแค่เหมือนแคมป์ไฟโง่ๆ แล้วก็เคาะแคมป์ไฟนี้ทิ้งไป เก็บไว้ตั้งที่อื่น และอันนี้มา ตาแดม เอามาแทน สวยเหมือนกัน ตอนนี้สิ่งที่ผมจะ craft ก็คือ craft อะไรได้อีก เรา craft อะไรได้อีกอ่ะ นี่มัน วอ นี่ craft แล้ว บ้านนก craft แล้ว รั้วเสื้อผ้า ขาดหนัง เราต้องไปล่าตัวอะไรสักอย่าง แล้วตรงนี้ครับอะไรหมดไปยัง เฮ้ย เราคราฟหนังได้ด้วยว่ะ นี่ไง leather โอเค เราคราฟหนังได้แล้ว แล้วเราสามารถสร้าง เสื้อจากตัวเราได้ไหม สร้างไม่ได้เนาะ ของจากตัวเรา ต้องมาดูที่โต๊ะครับ ได้ของปลดล็อกใหม่ว่ะ เนี่ยดูสิ หมวกเรามีแล้ว เราต้องการเสื้อ จัดมา เสื้อ เอาเสื้อมาใส่ นายขอไปยืนเด่นๆนะเด้ โอ้โห เด่นมากอะตรงนี้ ตาแดม ไม่เห็นเกิดความรู้สึกอะไรเลย หันหลังดิ บ้าปะ ไฟทอสเอามาอัน เผื่อได้ใช้2อัน อ่ะ โปรโมชั่น3แล้ว เราจะทำขวาน ตีทั่ง อ่ะ เนี่ย มีของปลดล็อก ดาบ iron bar เราต้องทำไอ้พวกนี้ก่อน copper bar copper bar ใช้เยอะว่ะ ครับ โอเค ตอนนี้เราพอยัง อยากได้ไอ้ที่ เฉาะแบบเทพๆอะ ไม่พอว่ะ ต้องการ10อัน เรามี7อัน เราต้องไป เดี๋ยวนะ มีขวาน นี่งอกออกมาแล้วเหรอ นี่คืออะไรอะ เสื้องั้นเหรอ อันนี้คือมงกุฎเทพ จัดมา เอามาใส่ โอ้ มีเพิ่มค่าเกราะ ค่าสเต็ง อะไรพวกนี้ หมวกนี่ก็น่าสนใจนะ เก็บไว้ ตอนนี้เราคราฟดาบไม้ได้ไหม ดาบไม้เอามาก่อน โอเค เบอร์3นี่ดาบชุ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 บแล้วโล่อะ โล่ครับไม่ได้ เราขาด leather หนัง เรามาทำเสื้อแล้ว ออกไปข้างนอกไปประจนภัยตะรึมตึมตะรึมตึมตะรึมตึม ตะรึมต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 ะรึมตึม เกะกะเกะกะ พื้นไม้งั้นเหรอ เราใช้หมดยังอะ Wooden plank จัดไม้สัก20อัน Wooden plank เอาไว้ตรงนี้ เบอร์4อุ้ย โดนน้ำ ลืม ตกใจ โอเค โอเคได้อยู่ฟันชับ หญ้านี่มันฟันได้ไหมเฮ้ยหญ้าฟันได้เอาดิ สนุกสนุกฟันหญ้าได้ เราจะได้ไอ้พวกนี้ไว้ทำเชือก กอบลินมาทะเลมาสู้กัน ชัวชัวพัวพัว เหมือนมีกอบลินธนูอยู่ฝั่งกันโน้น ตั้งพื้นไม่ได้เนาะอันนี้ เราต้องสลับมาไว้ แล้วก็มาเสพอาหาร งำงำงำโอเคอาหารหมดแล้ว หมดเร็วจัด copper ต้องมาเราต้องเอาไว้ทำอย่างอื่น charcoal copper กิน ฟันหญ้าได้ ดาบรู้สึกมันจะเบาสู้ไอ้ pickaxe ไม่ได้ว่ะ มาดิ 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 pickaxe คือโหดมาก ฟันได้ทุกอย่างยกเว้นต้นไม้ โอเคทำสะพานข้ามไป ได้ยินเสียงโอเคสลามอยู่นี่ ฟัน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 หัวไปเลย ตรงนี้ดงหญ้าดีดี บ้านเราอยู่ฝั่งกระซ้าย มา pickaxe มาฟันฟันผุหัวหัวตีตียับ ฟันหญ้า ดาบดีมีไว้ฟันหญ้า ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงคนละเรื่องกัน ไง กวาดลาน pickaxe คือแบบเทพสุดแล้วไม่ต้อง craft ดาบแล้วมั้งแค่ pickaxe ก็พอแล้วไปหาพวก pickaxe เทพอะไรพวกนั้น โอเค เก็บของกลับบ้านให้หมด ตัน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  แบบโคตรพ่อโคตรแม่โหด pickaxe ตีแตกทุกอย่างอะครับ ฟาดยับยับ เริ่มรู้สึกไกลบ้านขึ้นมาเยอะแล้ว โอเค เรากลับบ้านดีกว่า เคาะออก เราจะออกไปข้างนอก จะออกไปแตะขอบฟ้า บังเกะกะมองไม่เห็น โอเค บ้านเราอยู่ฝั่งตรงนี้ใช่ไหม มีกรอบลินอยู่ข้างล่าง ปั๊มอาหารซะหน่อย แล้วก็pickaxe ลุยกอบลินมาเลยว่า เอาดิเอาดิเอาดิ ดาบมันกะโหลกกอบลินฟันไม่กี่ทีมันก็ตายแล้ว เห็นไหม ดาบนี้ไว้ตัดหญ้าอย่างเดียว เอาไปถางหญ้าในบ้านดีกว่า ปิดถางหญ้า ถางหญ้าในบ้าน น่าจะต้องใช้พลั่วในการขุดดินว่ะ เพื่อให้มันแบบ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้เอาแค่นี้แล้วกันพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ